สวัสดีครับในสมัยก่อนภาพลักษณ์ของรัสเซียนี่ดูน่าเกรงขามจากการเดินสวนสนามในแต่ละปีแล้วก็ข่าวข่าวของรัสเซียก็ไม่ค่อยออกมามากนักเพราะแม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะยอมทิ้งเกียรติมาเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันนี้ก็เพื่อค้าขายกับตะวันตกเพื่อความอยู่รอดในช่วงที่โซเวียตล่มสลายนะครับรัสเซียนี่เศรษฐกิจย่ำแย่จำเป็นต้องหันหาตะวันตกซึ่งจีนในตอนนั้นที่เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันเนี่ยก็หันไปค้าขายกับตะวันตกที่เหมือนกันเพราะว่าลำพังจะให้คุกคีตีมงอยู่แต่กับประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยกันเนี่ยจะพากันอดนะครับจีนช่วยเหลือรัสเซียนี่พอสมควรในยุคนั้นหลายคนสงสัยว่าตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาทำไมไม่ปลดอาวุธรัสเซียได้โอกาสแล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับนโยบายของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นด้วยนะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นสหรัฐอเมริกานี่ค่อนข้างที่จะไม่ไว้ใจอังกฤษจริงๆสหรัฐอเมริกาพยายามกดอังกฤษไว้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วละครับสหรัฐอเมริกาถึงขั้นเอาเรือรบของอังกฤษเนี่ยไปแยกชิ้นส่วนไม่ให้กองเรือของอังกฤษกลับมาแข็งแกร่งได้จำกัดเทคโนโลยีตัดท่อน้ำเลี้ยงด้วยการกดดันให้คืนเอกราชแก่เมืองขึ้นทำให้อังกฤษนี้อ่อนแอลงไปจนไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษจะเป็นพันธมิตรกันในสงครามโลกแต่ว่าเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนนะครับอังกฤษเคยเป็นเจ้าอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ต่อสู้จนประกาศอิสรภาพได้จากการช่วยเหลือจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็สร้างเทพีสันติภาพให้กับสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกานะครับจงใจที่จะใช้เทพีสันติภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาอันนี้ก็เพื่อตอกย้ำอังกฤษ ศัตรูเบอร์หนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็คืออังกฤษอีกอย่างแคนาดาที่อยู่ใกล้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเครือจักรภพของอังกฤษจ่อกอหอยสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องทำทุกอย่างเพื่อบั่นทอนอังกฤษเพราะสงครามโลกจบอย่างที่เรารู้แกนนำก็คือสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนและก็โซเวียตกลายเป็นผู้นำโลกในนามสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ในช่วงนั้นมีการต่อสู้ทางการเมืองแอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับสหรัฐอเมริกานี่มองว่าต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่สองมาจากอังกฤษกับฝรั่งเศสที่ไปบีบเยอรมนีมากจนเกินไปเอาเปรียบมากไปจนเกิดเรื่องสหรัฐอเมริกาก็มีนโยบายโอนอ่อนให้กับโซเวียตอันนี้ก็เพื่อลดความกดดันนะครับตอนนั้นโซเวียตมายึดคาลินินกราดอังกฤษเสนอให้คืนคาลินินกราดให้กับเยอรมันแต่ว่าสหรัฐอเมริกานี่เอาไปให้กับโซเวียตตอนนั้นสหรัฐอเมริกาตั้งใจสร้างโซเวียตเนี่ยมาคานอำนาจกับอังกฤษแต่ว่างูเห่าก็คืองูเห่านะครับพอโซเวียตแข็งแรงเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ไม่สามารถควบคุมได้จนเกิดสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาจึงมาสนิทแนบแน่นกับอังกฤษกับฝรั่งเศสนี้มากขึ้นจนโซเวียตนี้ล่มสลายลงไปนะครับแอดมินเชื่อว่านโยบายของสหรัฐอเมริกานี้คิดว่าจะควบคุมรัสเซียได้จึงโอนอ่อนให้กับรัสเซียนี้อีกครั้งรัสเซียก็ยอมทำตามนะครับมีการเลือกตั้งมีสภานี้ขึ้นมาคล้ายกับเป็นประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกาก็ไว้ใจ เพราะเหมือนเดิมต้องการให้รัสเซียเนี่ยมาคานอำนาจกับอังกฤษ เราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษไม่ได้แนบแน่นนี่ขนาดนั้น ทีนี้เราคงรู้แล้วว่าทำไมนะครับ อังกฤษเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกามากนัก โดยเฉพาะเครื่องบินสหรัฐอเมริกานี้ไม่ให้เลยนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อรัสเซียแข็งแรงขึ้น งูเห่าก็คืองูเห่าสหรัฐอเมริกาก็ควบคุมไม่ได้นี่อีกครั้ง ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนความคิดเรื่องรัสเซียสหรัฐอเมริกาถ่ายทอดเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์ให้กับฝรั่งเศสและก็อังกฤษเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ นั่นคือเรื่องราวว่าทำไมไม่จัดการรัสเซียให้ราบคาบตั้งแต่ตอนแรก ก็เพราะทฤษฎีการปกครองที่ต้องสร้างขึ้นมาสองขั้วไว้คานอำนาจกันนะครับ แอดมินยอมรับว่าบางครั้งก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเกมของใครเล่นอะไรกันอยู่ ตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามเศรษฐกิจกับจีน ต่อมาก็เกิดโรคระบาด ซึ่งมันไม่ใช่การระบาดของโรคตามธรรมชาตินี่อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็อาหรับสปริง จนมาสงครามยูเครน ตามเกมไม่ทันแล้วครับ แต่ที่ประเมินได้แน่ๆคือจะไม่รบกันเองระหว่างผู้นำโลกสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน และก็รัสเซีย อยากรู้แต่ว่ามันเป็นเกมของใครเท่านั้นเองนะครับ รัสเซียมหาอำนาจเบอร์สองของโลก มันเป็นการให้เกียรติอาวุธโซเวียตมากมายที่ทิ้งไว้ให้กับรัสเซีย พอมาเป็นรัสเซียด้วยพื้นฐานนะครับ หลายฝ่ายนี่ประเมินว่ารัสเซียต้องมีการพัฒนาอะไรได้บ้างที่มันล้ำหน้าจากเทคโนโลยีของโซเวียต รัสเซียก็เดินสวนสนามโชว์อย่างเดียว มีข่าวอาวุธใหม่ออกมา ทั้งเครื่องบิน รถถังขีปนาวุธ ตอนแรกก็มีคนยำเกรง แต่ว่าพอโลกเนี่ยเข้าสู่ยุคเซมิคอนดักเตอร์ หรือว่าชิปประมวลผลที่มีความเร็วและก็แม่นยำ มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ที่พัฒนาไปใช้กับอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ ช่วงนี้แหละครับที่ตะวันตกเนี่ยมั่นใจว่าเหนือกว่ารัสเซีย ตะวันตกฉีกหนีรัสเซียแบบเยอะมาก รัสเซียก็ยังงงๆอยู่กับดงอาวุธโซเวียตไปไม่เป็นแล้วครับ เพราะรัสเซียเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีตัวนี้ รัสเซียก็พยายามอัปเกรดเท่าที่ทำได้ ก็ได้ดีกว่าเดิมนิดๆหน่อย ทาสีใหม่เปลี่ยนน็อต อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานี่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าระบบก็ยังเป็นของโซเวียต รัสเซียก็เก็บอาการ แต่ว่ารัสเซียก็ฉลาดพอนะครับ ที่จะทำให้เหมือนว่าตัวเองนี่พัฒนาไปเยอะ มีกราฟิกโครงการออกมานี่มากมาย ทั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เอส สี่ร้อย เอส ห้าร้อย เครื่องบิน stealth ดูเหมือนว่าล้ำหน้ากว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นสิบปี แต่แน่นอนว่าตะวันตกนี่ประเมินได้ เพราะรู้ว่ารัสเซียเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีชิปอยู่แล้ว อาจจะมีการลักลอบซื้อจากตลาดมืดบ้าง แอบมาแกะจากเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าง แต่มันก็ไม่เพียงพอนะครับ ที่จะเอาไปผลิตอาวุธขั้นสูงได้ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ชิปที่ตลาดมีกับเกรดที่ใช้ในกองทัพมันต่างกัน ชิปของกองทัพมันดีกว่าเยอะ เทคโนโลยีขั้นสูงมากมายที่ไม่ได้ปล่อยออกมาสู่ท้องตลาด แม้ว่าจีนจะผลิตชิปได้ แต่ก็ยังไม่ใช่ขั้นสูงที่สุดนะครับ และจีนเนี่ยก็ไม่อยากให้ชิปรัสเซียนี่อยู่แล้ว เทคโนโลยีส่วนมากที่จีนให้กับรัสเซียเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้เป็นรุ่นที่สูงมากมาย เช่นเรดาร์แบบอีซ่าก็คงเป็นอีซ่ารุ่นแรกๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รัสเซียนี่ขาดแคลนเทคโนโลยีในความเป็นจริง และภาพมันก็ชัดเจนขึ้นเมื่อเกิดสงครามยูเครน อาวุธของรัสเซียนี่เละเทะล้าหลัง เกอะกรัง โซเวียต เครื่องบินมหาเทพของรัสเซียนี่ใช้การไม่ได้ ขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกเห็นแต่คินเซาแล้วมันก็ไม่ได้แม่นยำมากนัก และก็โดนสกัดได้ด้วย ความหวังไปอยู่ที่รถถังกับกำลังภาคพื้น รถถังรัสเซียก็โดนขีปนาวุธต่อต้านของยูเครนนี่ทุบแบบกระจุยกระจาย ความหวังของรัสเซียก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อรัสเซียเนี่ยตัดสินใจส่ง T สิบสี่ Armata เข้าสู่สนามรบในยูเครน มันก็คือความหวัง เพราะรัสเซียโฆษณาไว้ว่า T สิบสี่ Armata ก็คือสุดยอดรถถัง ทันสมัยที่สุด ระบบป้องกันสุดยอด อาวุธยอดเยี่ยม ที่จะมากู้หน้ารัสเซียได้ แอดมินทำคลิป T สิบสี่ Armata นี้ไปแล้วนะครับ จุดเด่นที่รัสเซียคุยไว้คือ เกราะหนา ระบบทันสมัย มี Active Protection อันนี้ก็คือระบบทำลายขีปนาวุธที่ยิงเข้ามานะครับ T สิบสี่ Armata เกิดมาเป็นอมตะ นั่นคือความหวังของรัสเซีย แต่โลกแห่งความเป็นจริง รัสเซียนี่ขาดแคลนเทคโนโลยีขั้นสูง T สิบสี่ Armata จะไปได้สักกี่น้ำในสงครามยูเครน หลังจากที่รัสเซียนี่ส่ง T สิบสี่ Armata มายูเครนได้ไม่นานนะครับ ก็มีข่าวว่า T สิบสี่ Armata โดนส่งกลับประเทศนี้ไปแล้ว ซึ่งหลายคนก็ยังคาใจ เพราะว่า T สิบสี่ Armata คือตัวความหวัง มันเสียหน้านี่พอสมควรนะครับ ยิ่งยูเครนใกล้เข้ามาด้วยรถถังของตะวันตก แต่ว่า T สิบสี่ Armata ตัวความหวังนี่หนีกลับบ้าน มันก็ประเมินได้ไม่ยากหรอกครับ T สิบสี่ Armata ไม่พร้อมรบ แต่ว่าล่าสุดนักวิเคราะห์ชาวรัสเซียเปิดเผยว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ T สิบสี่ Armata เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่การผลิตจริง แล้วก็จะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีหน้า รัสเซียมีแผนจะซื้อ T สิบสี่ Armata สองพันสามร้อย คันในตอนแรกนะครับ แต่ว่าคงลดลงเพราะว่าราคานี้แพงมาก ประมาณคันละ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ปีนี้เราคงไม่เห็น T สิบสี่ Armata ในสงครามยูเครน แต่ว่าปีหน้านี้ไม่แน่นะครับ T สิบสี่ Armata อาจกลับมาเป็นตัวความหวังให้กับรัสเซียอีกครั้งก็เป็นไปได้ ก็ต้องลุ้นว่าระบบของ T สิบสี่ Armata จะเป็นของใหม่จริงๆนะครับ แต่ถ้าออกแบบใหม่ แต่ว่าระบบเก่ามันก็ไม่ต่างจากอาวุธของรัสเซียตัวอื่นๆนะครับ หลอกคนนี้หลอกได้ แต่ว่าหลอกเทคโนโลยีนี่หลอกไม่ได้ ยิ่งรัสเซียโดนคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าว่าแต่ T สิบสี่ Armata เลยครับ T เก้าสิบ ก็ยังผลิตได้ยาก หรือว่า T สิบสี่ กับ T เก้าสิบ เนี่ยเทคโนโลยีเดียวกัน ปีหน้าก็คงได้รู้ รัสเซียอย่าแพ้ก่อนแล้วกันนะครับ